สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนเลยนะคะ เจอกันวันนี้นะคะสำหรับคลิปการสอนของวิชาเสริมทักษะภาษาอังกฤษนะคะ ตรงกับวันอังคารที่ หนึ่ง เดือนมีนาคมนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่เลยนะคะ เนื้อหาใหม่ก็คือของบทที่ เจ็ด นะคะ Unit เจ็ด วันนี้เราจะเรียนเรื่อง opposites นะคะ opposite opposite ก็คือคำตรงกันข้ามนะคะคำตรงกันข้ามภาษาอังกฤษคือคำว่า opposites นะคะ เติม s ลงไปเพราะว่ามันมีหลายคำนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ทำนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำตรงกันข้ามมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ในในบทนี้นะคะ เราจะเรียนไม่กี่คำนะคะ เด็กๆคะคำแรกค่ะ small small เด็กๆพูดตาม teacher ค่ะ small แปลว่าเล็กนะคะ สะกดพร้อมกันค่ะ S M A L L small แปลว่าเล็กนะคะคำต่อไปค่ะ big big B I G big แปลว่าใหญ่นะคะ ซึ่งตรงข้ามกับคำเมื่อกี้นี้นะคะ คือคำว่า small นะคะ big ตรงข้ามกับ small นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะคำว่า young young Y O U N G แปลว่าหนุ่มสาวหรือว่าอายุน้อยนะคะ Y O U N G young หนุ่มสาวหรืออายุน้อยนะคะ young ก็ตรงข้ามกับคำว่า old old O L D old แปลว่าเก่าหรือแก่นะคะ ตรงข้ามกับคำว่า young ซึ่งแปลว่าหนุ่มสาวหรือว่าอายุน้อยนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า hot hot แปลว่าร้อนนะคะ H O T hot แปลว่าร้อนนะคะ ร้อนก็ตรงข้ามกับคำว่าเย็นนะคะ C O L D cold cold แปลว่าเย็นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า clean clean แปลว่าสะอาดนะคะ เด็กๆสะกดด้วยกันค่ะ C L E A N clean แปลว่าสะอาดคำว่าสะอาดก็ตรงข้ามกับคำว่าสกปรกนะคะ dirty dirty นะคะ D I R T Y dirty แปลว่าสกปรกนะคะคำต่อไปคือว่า thick thick แปลว่าหนานะคะ T H I C K thick แปลว่า หนานะคะ ต่อไปค่ะ หนา ตรงข้ามกับคำว่าบาง หรือคำว่าผอมนั่นเองนะคะ T H I N thin T H I N thin แปลว่าบางหรือผอมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า long long L O N G long แปลว่ายาวนะคะคำว่ายาวก็ตรงข้ามกับคำว่าสั้นนะคะ สั้นภาษาอังกฤษคือ short short S H O R T short แปลว่าสั้นหรือเตี้ยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือคำว่า or or O R or แปลว่า หรือคือมีให้เลือกสองคำเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามีคำศัพท์คำว่า or อยู่ในประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู example ตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยค ให้เด็กๆหยิบหนังสือ New Active English ของป สอง ขึ้นมานะคะ ตัวอย่างประโยคจะอยู่ในหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดที่หน้า สามสิบแปด นะคะ หน้า สามสิบแปด หน้าแรกคือหน้า สามสิบแปด นะพร้อมแล้วใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆหยิบหนังสือแล้วเปิดที่หน้า สามสิบแปด เลยนะคะ หน้า สามสิบแปด หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ Unit seven Opposites นะคะ เขาก็จะบรรยาย เขาก็จะยกตัวอย่างประโยคพร้อมกับรูปภาพประกอบนะคะ แบบนี้เลย My pencil is long นะคะ My pencil is long แปลว่าดินสอของฉันมันทำไมคะ มันยาว ส่วนเพื่อนอีกคนนึงบอกว่า My pencil is short. My pencil is short เพื่อนบอกว่าดินสอของฉันมันสั้นนะคะ เด็กๆพูดตาม teacher ค่ะ ตามหัวข้อต่อไปนี้นะคะ หลังจากพูดตาม teacher แล้วให้เด็กๆฝึกพูดเองนะคะ ผลัดผลัดกัน ถ้าเด็กๆมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่หรือว่าน้องที่เรียนอยู่ด้วยกันเด็กๆก็สามารถผลัดกันถามตอบได้ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีเพื่อนไม่มีคู่นะคะ ให้เด็กๆพูดเองอ่านเองแล้วก็ทั้งสองประโยคเลยทั้งประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพร้อมแล้วดูที่หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งเป็นรถประจำทางหรือว่ารถบัสนะคะ ข้อหนึ่งถามว่า Is the bus big or small? Is the bus big or small? คำถามถามว่ารถบัสคันนี้ big ใหญ่หรือ small หรือเล็กนะคะ เด็กๆมองเห็นว่ารถคันนี้ทำไมคะ รถคันนี้คือรถเป็นรถคันใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตอบว่ารถคันนี้ใหญ่ คือ this bus is big เราต้องเลือกคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่าง big กับ small นะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสองค่ะ เป็นรูปบุรุษไปรษณีย์นะคะกำลังทำท่าส่งจดหมายอยู่ คำถามถามว่า Is the postman young or old? Is the postman young or old? ถามว่าไปรษณีย์คนนี้อายุน้อยหรือว่าแก่แล้วนะคะ จากในภาพเราเห็นว่าเขาอายุมากแล้ว เขาแก่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกตอบคำว่า old นะคะคำตอบก็ได้ว่า this postman is old.
This postman is old สำหรับหน้า สามสิบแปด นะคะ ต่อไปค่ะ เปิดไปที่หน้า สามสิบเก้า หน้า สามสิบเก้า เป็นอะไรคะ เป็นถ้วยกาแฟกำลังร้อนๆอยู่เลยข้างในบรรจุเป็นบรรจุกาแฟร้อนอยู่ มีควันออกมานะคะ ถามว่า is this coffee hot or cold? Is this coffee hot or cold? กาแฟถ้วยนี้ร้อนหรือว่าเย็นนะคะ เด็กๆก็ต้องเลือกว่ากาแฟถ้วยนี้ร้อนอยู่ คำตอบก็คือ this coffee is hot. This coffee is hot นะคะ ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ เป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงที่ดูสภาพของกระโปรงก่อนนะคะ คำถามถามว่า is this skirt clean or dirty? Is this skirt clean or dirty? กระโปรงตัวนี้สะอาดหรือว่าสกปรกนะคะ เราก็ตอบว่า this skirt is dirty. This skirt is dirty กระโปรงตัวนี้มันสกปรกนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขห้าค่ะ Is this book thick or thin? Is this book thick or thin? หนังสือเล่มนี้หนาหรือว่าบางนะคะ คำตอบก็คือหนังสือเล่มนี้หนานั่นเอง เราก็ตอบว่า this book is thick. This book is thick นะคะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ Is this ruler long or short? Is this ruler long or short? ไม้บรรทัดอันนี้ยาวหรือสั้นนะคะ คำตอบก็คือ This ruler is long. This ruler is long นะคะ ต่อไปข้อ เจ็ด ค่ะ Is this boy fat or thin? Is this boy fat or thin? เด็กผู้ชายคนนี้อ้วนหรือผอมนะคะ คำตอบก็คือ this boy is fat. This boy is fat. ต่อไปค่ะ ข้อ แปด ค่ะ Is this man tall or short? Is this man tall or short? ผู้ชายคนนี้สูงหรือเตี้ยนะคะ This man is tall. This man is tall. ผู้ชายคนนี้ทำไมคะ ตัวสูงนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขเก้า Is this man good or bad? Is this man good or bad? เด็กๆดูรูปภาพว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวนะคะ เราก็บอกได้ว่าเขาเป็นคนเลวนะคะ เพราะว่าเขาทำอะไรคะเออเห็นไหมคะ เห็นในรูปภาพไหมคะลูก เออ เขาทำร้ายอะไรข้าวของด้วยนะคะ ทำลายสิ่งของด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ this man is bad. This man is bad. เขาเป็นคนเลวนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ สี่สิบ ข้อ สิบ นะคะ ดูจากรูปภาพ Is this boy diligent or lazy นะคะ Is this boy diligent or lazy?
เด็กผู้ชายคนนี้ขยันหรือว่าขี้เกียจนะคะ จากรูปภาพเขาอ่านหนังสือ แสดงว่าเขาเป็นคนขยันคำตอบก็ตอบว่า this boy is diligent. This boy is diligent นะคะ ต่อไปเราก็มาทบทวนคำศัพท์นะคะคำศัพท์ท้ายบทคำว่า opposite แปลว่าคำตรงข้ามนะคะ young หนุ่มสาวอายุน้อยนะคะ hot ร้อน dirty สกปรก long ยาว big ใหญ่ small เล็ก old เก่า แก่ or หรือ cold เย็น clean สะอาด thick หนา thin บางหรือผอม และ short สั้น coffee กาแฟนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ สรุปไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนคำศัพท์และตัวอย่างประโยคแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดหนังสือเรียนเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด เด็กๆก็จะเจอกับ exercise หนึ่ง แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกที่ หนึ่ง มีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน เขาบอกว่า translate into Thai ให้แปลคำศัพท์เหล่านี้เป็นภาษาไทย ซึ่งมีทั้งหมด สิบ คำด้วยกัน teacher อ่านให้ฟังไปแล้วตะกี้นี้นะคะ ข้อ หนึ่งคำว่า big ข้อ สอง bad ข้อ สาม old ข้อ สี่ small ข้อ ห้า hot ข้อ หก long ข้อ เจ็ด clean ข้อ แปด thin ข้อ เก้า dirty และข้อ สิบ thick นะคะ เด็กๆเขียนคำแปลลงไปตรงช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะแบบฝึกหัดที่ สอง ค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยที่มีความหมายตรงกันนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นภาษาอังกฤษ ด้านขวามือเป็นภาษาไทย ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัด ลากเส้นโยงจากภาษาอังกฤษมาที่ประโยคภาษาไทยนะคะข้อ หนึ่ง the man is young เด็กๆก็โยงมาที่ประโยคที่แปลว่า the man is young นะคะ the man is young ก็คือผู้ชายคนนี้หนุ่มอยู่เด็กๆก็โยงมานะคะสอง this coffee is hot. This coffee is hot. ข้อ สาม this book is thick. This book is thick. ข้อ สี่ ค่ะ this ruler is dirty. This ruler is dirty. ต่อไปค่ะ ข้อ ห้า the this milk is cold. This milk is cold. ต่อไปค่ะ this boy is lazy. This boy is lazy. ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป this woman is thin. This woman is thin. ข้อต่อไปค่ะ this dog is small. This dog is small. ต่อไปค่ะ this girl is good. This girl is good.
และข้อสุดท้ายค่ะ This boy is tall. This boy is tall นะคะ มีทั้งหมด สอง แบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ให้เด็กๆเปิดกลับไปดูสไลด์ที่ teacher นำเสนอไปก่อนหน้านี้คำตอบจะอยู่ในสไลด์และอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทั้งหมดไม่ได้เอามาจากไหนนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขในการเรียนนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาเสริมทักษะภาษาอังกฤษแต่เพียงเท่านี้ See you again next time. Goodbye. เด็กๆอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้นะคะโควิดยังอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะ season ไหนก็ตามเราต้องรอดนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง และก็ป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อได้ง่าย โดยการนะคะสวมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เวลาไปจับไปสัมผัสของอะไรอย่างอื่น หรือว่าเวลาคุยกับเพื่อนก็ให้ใส่แมสคุย คุยกับคุณครูก็ให้ใส่แมสนะคะ อย่าถอดแมส เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคอยู่ตรงไหนได้บ้าง และเชื้อโรคจะมาหาเราตอนไหนเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ดีกว่านะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนรวมทั้งคุณครูและโรงเรียนของเราปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ให้เราโรงเรียนของเรากลับมาสู่สถานการณ์ปกติให้เร็วนะคะ เราจะได้มาโรงเรียนตามปกติโดยที่ไม่ต้องป้องกันตัวเองอะไรทำตัวปกติเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ